ท่านอยากมีเงินเวลาสุขภาพพร้อมๆกันและได้ใช้ชีวิตสุขสบายไหมคะ สวัสดีค่ะ ดิฉันชฎาพร เศรษฐ์โชฎึก หรือโค้ชดาด้า เคยทำธุรกิจเครือข่าย แล้วก็ได้ค้นพบว่าไม่ว่าดิฉันจะขายเก่งแค่ไหน แต่ดิฉันก็ไม่สามารถสร้างทีมงานและขยายองค์กรออกไปได้ค่ะ แต่ด้วยความที่ดิฉันไม่เคยยอมแพ้อะไรง่ายๆนะคะ ดิฉันได้ค้นพบหลักสูตรการตลาดดึงดูดและการตลาดออนไลน์ และยังมีเครื่องมือมีระบบอัตโนมัติ ที่จะทำให้ท่านมีรายชื่อ มีรายได้นะคะ แล้วก็ยังมีคนที่ใช่ที่มีคุณภาพให้เข้ามาขอร่วมทำธุรกิจกับท่านเอง แถมยังได้สร้างทีมงานขยายองค์กรออกไปได้ด้วยพลังทวีคูณค่ะ ซึ่งดิฉันมีเคล็ดลับนะคะ จะมาบอกกับทุกท่าน เพียงแค่ท่านคลิกลิงก์นะคะ แอดไลน์มาขอเป็นเพื่อนกับโค้ชดาด้า แล้วพบกันค่ะ คนมีบุญต้องสำเร็จ